DCE409N ครับผมแบบไม่มีแบตนะครับเป็นรุ่นไม่มีแบต ตัวนี้จะมีคู่มือให้ครับ มีคู่มือภาษาไทยด้วยนะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง มือจับครับ ที่หมุนใบนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ หมดแล้ว ตัวเครื่องนะครับเรามาดูตัวเครื่องรอบๆนะครับส่วนสเปคทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วครับผม มันว่าคนเขารีวิวไว้เยอะครับ ผมมาดูงานดีกว่าครับงานประกอบนะครับ ก็ถือว่า จับกระชับมือครับถ้าเทียบงานประกอบ นะครับกับแบรนด์ทั่วไปผมว่ามันใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกันนะครับ พวกนี้มันจะเป็นติ๊กเกอร์หมดเลยนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เนี่ยถ้าเขาแปะตรงก็ตรงครับเนี่ยถ้าแปะไม่ตรงจะเบี้ยวแบบนี้นะครับอันนี้ก็สติ๊กเกอร์ครับ ก็มีแค่ปั๊บตา จะเป็นตัวเนี้ยจะเป็นแค่ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นติ๊กเกอร์หมดเลยครับ ตัวนี้ paint อยู่ครับผม อันนี้ก็ Dewalt นะครับ สวิตช์นะครับ ก็แข็งพอสมควรครับเวลากดก็แข็งๆครับผม ตัวนี้ที่ปรับใบง่ายนะครับตัวนี้ก็ปรับแบบปรับใบง่ายนะครับ ปรับง่ายนะครับถอดได้นะครับใบสามารถถอดได้ นี่เลย เราใส่ก็ใส่ที่เดิมครับจุดเดิมนะครับ เวลาใส่ให้กดตรงนี้ด้วยนะครับเพราะอย่างนั้นจะไม่เข้าถ้าเราไม่กดนะครับมันจะไม่เข้าเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น day lock เห็นไหมครับจะเป็น day lock ล็อกในฟันตรงนี้ครับ ในฟันรอบๆนี้ เรากดเข้าไปนะครับ แล้วงัดนี้ลงนะครับ หาเหลี่ยมเข้านะครับต้องหาเหลี่ยมเข้า นี่นะครับ ให้มันตรงกัน ตรงนี้นะครับ เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีนูนๆออกมาเห็นไหมครับ ไปเลย นี่ครับ แต่ค่าเวลาจะคืนนะครับเราต้องกดนิดนึงนะครับจะคืนได้ แต่หมุนไปเลยอ่ะมันไม่ได้นะครับต้องกดอยู่ดีครับผม ยังไงก็ต้องกดครับ ที่เราจะหมุนใบนะครับ นี่ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวถอดนี่จะมีแถมให้นะครับ ที่ถอด เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าคอนๆนะครับ ก็จะขยับได้นะครับนี่จะขยับได้ จริงๆเขาใส่ลูกยางตรงนี้ก็จะดีนะครับ ใส่ลูกยางตรงนี้เหมือนยี่ห้อทั่วๆไปนะครับเขาจะใส่ลูกยางกันสั่นสะเทือน มันหรือมันจะอาจเป็นต้นทุนครับเขาก็เลยไม่ใส่ นี้เป็นช่อง กันฝุ่น ระบายความร้อนจะออกเทปตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับจะระบายความร้อนตรงนี้ก็ออกด้วยนะครับ งานประกอบก็โอเคนะครับสำหรับคนที่ได้เครื่องใหม่ๆนะครับผมแนะนำนะครับอันนี้ผมดูใน YouTube มาเหมือนกันครับเขาต้องบอกว่าต้องแกะตัวนี้ออกนะครับ เพื่อมาป้ายจระบีเพราะจระบีมันจะป้ายอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายผมจะ ลงให้ดูครับว่าต้องป้ายยังไงนะครับ เพราะมันต้องป้ายเพราะตรงเนี้ยเขาบอกว่าไม่มีเลยมีแค่ตรงนี้นะครับมีแค่จุดเดียวนะครับ ส่วนตัวปรับ นั้นกดใบนะครับ ก็ พูดถึง ผมว่ามันก็แก๊กอยู่นะครับเนี่ย แบบก็แก๊กเหมือนกันนะครับ ถึงว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกก็แก๊กนะครับอันนี้เขาน่าจะทำเป็นแบบคุณภาพดีหน่อยเห็นไหมครับ กดนานๆตัวเนี้ยถ้าพลาสติกไม่ดีพอน่าจะแตกง่ายครับผม ตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับตรงนี้จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้จะเป็นยาง กันลื่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับแค่ ปรับทั่วไป เตือนนะครับ 9,000 วัตต์เอ้ย9,000 รอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ให้ดูนะครับว่าต้องป้ายตรงไหนบ้างโอเคครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อเครื่องหินเจียร์ของ Dewalt ใหม่ๆนะครับผมแนะนำให้แกะ แล้วก็ป้ายจระบีหน่อยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย เขาไม่ได้ป้ายมาเลยนะครับ จะเอาจระบีแค่มาแปะไว้แค่ตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ เนี่ยครับเขาจะมาแปะแค่ตรงนี้นะครับ เราต้องเอามาจระบีเนี่ยครับมาป้าย แถวนี้ด้วยนะครับเพื่อหล่อลื่นครับผมเครื่องเราจะใช้ได้นานๆ เพราะมาจากโรงงานตรงนี้ครับแห้งเลยไม่มีจระบีเลย เนี่ยครับ แบบแห้งเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยไม่มีรอยน้ำมันเลยครับผม น้ำมันจระบีไม่มีเลย เราต้องเอาแบบป้ายนี้นะครับมันจะมาแปะตรงนี้เราก็เอาตรงนี้ครับมาแปะตรงนี้เพราะว่าเขาหยอดแค่ตรงนี้ครับแล้วมันก็เหวี่ยงขึ้นมาบนฝานี้ ซึ่งมันไม่โดนข้างล่างครับไม่โดนตรงนี้ เขาหยอดแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับเขาหยอดตรงนี้ มันก็เหวี่ยงขึ้นมาข้างบนซึ่งมันจะไม่โดนข้างล่างมันจะโดนเนี่ยมันจะขึ้นมาแปะข้างบนหมดเลยครับ แนะนำนะครับซื้อเครื่องใหม่ๆแนะนำให้เอาจระบีมาทาตรงนี้ด้วยนะครับแกะจากตรงนี้เลยแงะจากนี้มาแปะนี่นะครับ นี่ครับ มามันจะอยู่งี้แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ เราต้องแกะออกมา เอาประแจดอกจำปีนะครับไม่ใช่ปักแฉกนะครับแบบนี้ ที่เปิดฝาได้นะครับ โอเคครับ